กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนั่นเลยคนเดิมกับเกม Three Kingdom Origin ครับ หรือสามก๊กยุทธจักรแห่งขุนพลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไกด์ EP 3 กันเป็นไกด์เกี่ยวกับ status ขุนพล นะครับ ว่าขุนพลเนี่ยกดเข้ามาเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
识大气细，
ก็หลังจากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วจนเลเวล
此乃君道。
30 แล้วตีแร่8ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันว่า
识大
มันมีอะไรบ้างนะครับ
气细，
ก็
此乃君道。
มาเลยลุยเลยดีกว่านะ เอาเป็นซุนกวนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเลเวล 30 เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้า status โดยรวมตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันมีอยู่ในคู่มือเกมนะครับ ก็คือกดมาที่ตรงแชทโลกเนี่ยครับ แล้วกดคู่มือเกม เพื่อนๆควรจะมานั่งอ่าน ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านหมดนี่ผมกล้าพูดเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอ่านทั้งหมดนี้เล่นเกมเป็นแน่นอน อย่างน้อยก็เล่นพื้นฐานเป็นแน่ๆนะครับ อันนี้แจ้งเลย ก็เนี่ยเห็นป่าว่า <laughs> มันแทบจะมีบอกทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟัง ในหน้านี้แล้วกันนะครับ
识大气细物，
โอเค
此乃君道。
เริ่มจากที่ เลเวลเนี่ยกำลังทหารยิ่งมาก ก็คือพูดง่ายๆว่า1เลเวลจะจุทหารได้100นะครับ ถ้าเรายิ่งเลเวลทหารเยอะอย่างผมเลเวล30เนี่ยจะจุทหารได้ 3,000 ถูกไหมแต่เราสามารถจุได้มากกว่านั้นถ้าเราอัพตำหนักเมืองเนาะโอเคกำลังกายก็คือถ้าช่วงมือใหม่เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าเราจะเสียกำลังกายเท่าไหร่ ทุกครั้งที่เราส่งทหาร action ออกไปเนี่ย จะเสียกำลังกายในช่วงมือใหม่เสียที่10นะครับแต่พื้นฐานปกติเลยถ้าไม่มีฟังก์ชันมือใหม่เนี่ยจะเสียที่20นะครับแล้วก็ถ้าเข้าโหมดกลางคืนเนี่ยมันจะเสียเป็น40มันมีบอกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเกมนี้เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องเสียค่าเหนื่อยมากขึ้นนะครับใช้40แล้วก็ ค่ายึดเมืองก็จะลดลงด้วยพูดง่ายๆว่าเหมือนเกมไม่ได้สนับสนุนให้เล่นตอนกลางคืนเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นได้ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับยังเล่นได้อยู่แค่ว่ามันต้องเสียค่าเหนื่อยมากขึ้นใช้เวลามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็คือประเภททหารแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีประเภททหารไม่เหมือนกันนะครับ
识大气细，此乃君道。
执子之手，
นี่
与子偕老。
อย่างไต้เกี้ยวเนี่ยก็จะเป็นหอกเสี่ยวเกี้ยวเป็นธนูนะครับให้สังเกตตรงคลาสทหารด้วยนะนี่ครับ
其有物，周郎顾。执子之手。
มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
识大
ปึ๊บเห็นไหม
谁说女子不如男？让他尝尝本姑娘的厉害。
แตกต่างกันนะครับ โอเคซุนกวนเนี่ยจะมีคลาสทหารหลักก็คือ
识大气细，此乃君道。
พลธนูนะครับซึ่งแต่อย่างที่บอกครับแต่ละคลาสจะมีความสามารถแตกต่างกัน คนพักคลาสธนูเนี่ยจะชนะทางทัพหอกถูกไหมก็จะสะกดพลหอกถูกพลม้าสะกดเขาก็จะเขียนบอกอยู่แล้วครับนะมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเพื่อนๆลองอ่านดู แล้วก็ขณะต่อสู้เมื่อโจมตีครั้งแรกจะปล่อยฝนลูกศรไปอย่างตำแหน่งที่เป้าหมายอยู่เมื่อโดนโจมตีจะสร้างความเสียหายอินอัตราความเสียหาย 150% คือยิ่งก็จะแรงไม่แรงอยู่ที่ค่าอิน แล้วก็ทัพพลธนูฝ่ายเราเพิ่มขึ้นทุกๆ 1 ทัพอัตราความเสียหายบวก 50% พูดง่ายๆว่าถ้ามีทัพธนูในทีม 4 ตัว มันก็จะบวกเป็น 200% เข้าไปอีกนะครับ จาก 150 ก็เป็น 350 ประมาณนั้นคร่าวๆ ซึ่งตรงคลาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่เราจะพูดรวมๆนะ ซึ่งตัวของซุนกวนเนี่ยจะมีคลาสพิเศษก็คือเป็นมือหน้าไม้นะครับ แล้วก็นักวางแผนซึ่งจะสามารถเปลี่ยนคลาสได้ตอนเลเวล30นะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงต่อข้ามไปก่อนเนาะ ต่อมามาดูที่ตรงคุณสมบัตินะครับ ก่อนที่จะไปคุณสมบัติดูตรงนี้ก่อนค่า CP นะครับ CP เนี่ยก็คือค่า cost point ในการจัดทัพ เวลาเราจัดทัพเนี่ยเราต้องคำนึงถึงค่า CP เป็นหลักนะครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้เรามีค่า CP อยู่ที่ 16/18 นะครับ 16/18 ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้อัพตำหนักเลเวลสูงนะครับผู้ไม่ได้อัพวิหารแล้วก็หรือว่าไม่ได้อัพห้องโถงธงเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุเพิ่มความจุ CP ซึ่ง CP เนี่ยสามารถทำได้สูงสุดถึง 20 นะครับทำได้สูงสุดถึง 20 แล้วก็ต้องจัดทัพให้ดี ขุนพลมี CP สูงสุดอยู่ที่ 6 แต้มนะครับ ก็คือเราก็ต้องวางตัว มันสามารถใส่ขุนพลได้ทั้งหมด 4 ตัวครับเราต้องคำนวณดีๆ ถ้าเราใส่ขุนพล6 cost 6 CP 6 3 ตัวก็ 6 38 แล้ว มันก็จะเหลือ 2 CP ตอนเราอัพเต็มเนาะเราต้องหาขุนพล cost 2มาใส่ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่กันเป็น 6 6 5 5 4 อะไรประมาณนี้ครับ อยู่ที่ว่าเราจะจัดทีมแบบไหน แล้วก็ต้องพยายามดู cost ขุนพลด้วยค่า CP ขุนพลด้วยครับ เนี่ย มันก็จะใช้ค่า CP ค่อนข้างเยอะ อย่างตัวของ ซุนกวนของผมเนี่ยมันใช้ CP 5ก็ถือว่าก็ปกติไม่ได้เยอะมากหรือมากน้อยจนเกินไปนะครับ
识大气细，此乃君道。
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสัญลักษณ์ตรงเนี้ยคือเมื่อเราปลดคุณสมบัติตรงนี้แล้วปลดล็อก skill ทั้งหมดแล้วเนี่ย
谁说你？
蛇矛吐信，
เลเวล 20 เปิดใช้เนี่ย
谁说你只？
มันจะขึ้นมาตรงนี้เฉยๆ
识大体，气细，
นะครับ โอเคมาดูต่อคราวนี้มาดูที่ตรง
此乃君道。
คุณสมบัติกันบ้างนะครับ ถ้าเราจิ้มมันก็จะมีบอกเลยชัดเจนว่า ส่งผลค่า strength นะครับ ส่งผลต่อการโจมตีทั่วไปก็คือโจมตีปกตินะครับ และ effect skill ประเภท strength ก็ตรงตัวนะครับ ต่อมา LDR หรือ Leader นำทัพนั่นเองนะครับ ส่งผลต่อเอฟเฟกลดความเสียหาย strength ส่งผลต่อเอฟเฟกลดความเสียหาย strength ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลเกี่ยวกับการโดนโจมตีปกตินะครับโจมตีทั่วไปแล้วก็โดน skill ประเภท strength ลดลงนะหรือว่าโดนเบาลงนั่นเอง อันนี้ตีแรงขึ้น ตีธรรมดาแรงขึ้น ต้องบอกว่าต้องพูดอย่างนี้สิ อันนี้ตีธรรมดากับ skill strength แรงขึ้น อันนี้โดนตีธรรมดากับโดน skill strength เบาลงง่ายๆนะครับต่อมาค่า DEX ต่อมาเป็นค่า INT ก่อน ค่า INT นะครับส่งผลต่อ skill INT ก็คือความเสียหาย skill เวทมนต์ที่เป็นค่า INT นะครับก็คืออย่างอันนี้เขาบอกว่าทำให้ทัพฝ่ายเรามีกำลังทหารต่ำที่สุดฟื้นฟูกำลังทหารจำนวนหนึ่งอัตราฟื้นฟู 400% ได้รับผลกระทบจาก INT ยิ่ง INT พูดง่ายว่า skill เนี้ยถ้าเรา INT เยอะมันก็จะ heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถ้าเรามีค่า INT เยอะเนี่ยเราจะโดน skill ประเภท INT ลดลงด้วยนะครับ อันนี้มันอย่าง Strength เนี่ยมันต้องแยก2อันเห็นปะมี2ค่านะครับมี2ค่าเพราะว่ามันจะมีบาง skill จะ heal แรงขึ้นตามค่า leader ก็มีนะครับไม่ใช่ค่า INT อย่างเดียวมันจะมีแล้วแต่ skill เนาะอย่างนี้ก็คืออัพอันเดียวเลยได้ความแรง INT กับความเสียลดความเสียหาย INT นะครับต่อมาค่า siege นะครับก็คือค่ายึดเมืองส่งผลต่อค่าทนทานของสิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่ง status เนี่ยเราจะสามารถอัพได้แค่4ส่วน Strength INT Leader แล้วก็ Dex นะครับส่วนค่า siege เนี่ยจะอัพไม่ได้เนาะพูดง่ายว่าแต่ละคลาสเนี่ยค่า siege เนี่ยจะมีผลต่อการตีสิ่งปลูกสร้างเอาไว้ตีกำแพงเมืองยึดเมืองส่งทัพตีเมืองตีบ้านคนอื่นอะไรทำนองนั้นซึ่งมันจะเรียงอยู่3แบบหลักๆก็คือคลาสหอกเนี่ยจะมีค่า siege ที่เยอะที่สุด
蛇矛吐信，
ดูบวกข้างหลังเอาครับเนี่ยบวก
奸邪莫盾。
3.43 แบบเนี้ยอย่างบางตัวมันก็จะบวกเยอะมากครับอย่างโฮจินเนี่ยบวก
天下之权，
6.47 เลยเห็นปะ
谁能奈我何？
เลเวล12ค่า siege 159 เลยนะครับพูดง่ายๆว่าทุก1เลเวลมันจะบวก 6.47 ง่ายๆนะครับวิธีคิดจะเป็นแบบนั้นอย่างรองลงมาก็จะเป็นธนูและสุดท้ายก็จะเป็นม้าที่ค่า
识大气细，
siege ต่ำสุด
当出必
นะครับประมาณนี้
不义。识大体，
โอเค
气细物，
ต่อมาเป็นค่า DEX นะครับค่า
此乃
DEX เนี่ยเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะครับยิ่งเรามีค่า
阴道。
DEX สูงโอกาสการไล่ skill ลำดับการใช้ skill เนี่ยมันก็จะตามนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่ามันเขียนในนี้ไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสรุปคือถ้าเราอัพ DEX เราจะไล่ skill ก่อนเพื่อนง่ายๆนะครับซึ่งเมื่อเราอัพ DEX จนถึงจุดกำหนดมันจะเป็นตามกำหนดเลยอย่างตัวของซุนกวนเนี่ย DEX อยู่ที่186นะครับมันก็จะอยู่ในช่วงที่4ตำแหน่งช่องที่4เห็นปะ skill จะออกตอนที่ 6.8 วินาทีนะครับแต่ถ้าเรามี DEX สูงถึง300 skill จะออกตอนที่ 6.2 วินาที skill ส่วนใหญ่จะออกอยู่ที่ 7.5 วินาทีเป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ย 7.2 7.5 ประมาณนี้ก็ต้องลองมาศึกษาดูซึ่งมันจะมีผลระดับ skill สอนตามนี้นะครับลองอ่านดูครับแล้วจะเข้าใจนะอันนี้ผมเข้าพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับยิ่งมี DEX สูงยิ่งออก skill ได้เร็วแค่นั้นเลยนะครับส่วนการโจมตีปกติเนี่ยจะตีทุกๆ 1.5 วินาทีนะครับการโจมตีทั่วไปจะตีทุกๆ 1.5 วินาทีเมื่อเข้าปะทะศัตรูแล้วนะครับ skill เนี่ยก็มาลองอ่านดูมันจะมีบอกตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาค่า force ค่า force คือกำลังทหาร กำลังทหารนะครับซึ่งกำลังทหารเนี่ยก็อย่างที่บอกถ้าเราเลเวล30มันจะจุได้ 3,000 ใช่ไหมแต่ทำไมผมถึงมี force ถึง 6,500 เพราะว่าผมมาอัพตำหนักเมืองอย่างที่บอก นี่ มาอัพอันนี้ครับธงนำทัพ กำลังนำทัพขุนพลเพิ่มขึ้น 3,500 เห็นไหม ค่า force เนี่ยผมถึงสามารถจุได้ที่ 6,500 เห็นไหมครับแบบนี้
识大气细，
เลเวลขุนพล
此乃君道。
3,000 ถูกปะแล้วก็ค่า ไอ้ธงตำหนักเนี่ยอีก 3,500 ประมาณนั้นมันค่อนข้างสำคัญนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนโอเค ต่อมานะครับก็ตรงนี้ก็จะหมดแล้วต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของ skill นะครับ
识大气细，此乃君道。
มาดูในเรื่องของ skill ปุ๊บ skill เนี่ยแต่ละตัวละครก็จะมี skill หลักที่แตกต่างกันนะครับอย่างผมจะ
愿
ไล่มาให้ดู
将兵伐谋，
อย่างอันนี้ละกันซุนฮิวนะครับนี่จัดสรรแต้มได้นะเห็นไหมเราสามารถอัพได้ว่าเราจะเอาอะไรถูกปะ
攻心为上。
แต่การที่เราจะอัพคุณสมบัติเนี่ยเราต้องดูว่าขุนพลตัวเนี้ยเขาเป็นประเภทไหนนะครับมันจะเขียนบอกอยู่ข้างๆนี่ซุนฮิวเป็นประเภทควบคุมนะครับสามารถไล่สถานะควบคุมให้กับศัตรูทำให้ศัตรูไม่สามารถโจมตีทั่วไปหรือปล่อย skill ได้เราก็มาอ่านครับเนี่ย ร้อยกลอุบายเนี่ยเราสามารถกดดูเมื่อเลเวลเต็มได้เลยนะมันจะบอกอยู่ skill เป็นประเภท active นะครับเรื่องเกี่ยวกับ skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีซึ่งมันมีหลากหลายประเภทมากๆนะครับอันนี้ผมจะพูดคร่าวๆ skill ของซุนฮิวเป็นประเภท active นะครับเวลาเตรียมตัว 6.8 ถึง 6.98 วินาที cooldown skill อยู่ที่ 7.5 วินาที เป้าหมายประเภทศัตรูทั้งหมดนะครับก็คือเขาบอกว่าสุ่มทับดูตรงอันนี้เลยแล้วครับข้างล่างแบบเลเวลเต็มเลยนะสุ่มทำให้ทัพศัตรู3ทัพมีโอกาส 35% ติดอยู่ในสถานะต่อไปนี้ในเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับก็คือ โบนัสความเสียหายลดลง 30% นะครับขี้ขาดก็คือตีธรรมดาไม่ได้ผิดแผนก็คือปล่อย skill active ไม่ได้แยกกันตัดสินสถานะแต่ละชนิด ก็ พูดง่ายๆว่าถ้า skill นี้อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเมื่อเราใช้ skill นี้ไปปั๊บมันมีโอกาสทั้ง3สถานะที่ศัตรูจะติดหมดเลยหรือเปล่าหรือถ้าใช้คำว่าแยกกันตัดสินสถานะแต่ละชนิดเนี่ยอาจจะติดอันใดอันนึงอันนี้ยังไม่ได้ test เดี๋ยวไว้ไปลองให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนเนี่ยคือ skill หลักของเขาเนาะแล้วก็เมื่อเลเวล5เนี่ยเราจะสามารถติดตั้ง อุปกรณ์ได้นะครับเมื่อเลเวล5เนี่ยเราจะสามารถใส่อุปกรณ์ได้ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถไปหาจากการย่อยขุนพลตัวนั้นแหละ
邪莫断。将兵伐谋，
เนี่ยกดคืนสถานะแล้วเราจะได้อุปกรณ์มานะครับซึ่งระบบอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนึงตอนคลิปอุปกรณ์หรือ
攻心为上。
skill นั่นเองนะครับแล้วก็พอเราเลเวล20นะครับเราสามารถปลดล็อกแม่ทัพได้ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขดังนี้นะครับเมื่อเราเลเวล20สมมติว่าเราใช้เป็นตัวละครสีทองเนาะการจะปลดล็อกเลเวล20เนี่ยเราจะต้องใช้ขุนพลสีทองใช่ครับเราต้องใช้ขุนพลสีทองเหมือนกันอย่าง
将兵伐谋，攻心为上。十大。
ตัวของไต้เกี้ยวอย่างเงี้ยถ้าผมจะปลดล็อกผมก็ต้อง
执子之手，与子偕老。
ใช้ขุนพลสีทอง2ตัวในการปลดเพื่อๆสังเกตไหมว่าเนี่ยผมใช้
老孙当大义。
จูฮีกับ
岂有路？
เสี่ยวเกี้ยวเนี่ยในการปลดล็อกช่องที่3เพื่อใส่อุปกรณ์ชิ้นที่3เข้ามานะครับแบบนี้นั่นเองพูดง่ายว่าตัวละครค่อนข้างต้องมีเยอะ ถ้าเรามีตัวละครทองน้อยเนี่ยเราจะปลดล็อกช่องที่ 20 ช่องที่ 3 ไม่ได้ตอนเลเวล20 นะครับแล้วการจะปลดล็อกช่องที่ 3 เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอัพ skill หลักให้เลเวล10 ก่อนนะครับจำเป็นจะต้องอัพ skill หลักให้เลเวล10 ก่อนถึงจะสามารถปลดล็อกได้ ถ้าผม reset อันนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อ reset จะคืนสิ่งที่ใช้อัปเกรด 100% reset หรือไม่ หลัง reset แล้วจะถอดสมบัติชิ้นที่ 2 ออกอัตโนมัตินะครับ สมบัติชิ้นที่ 2 ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ์ดค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเราเล่นตัวละครสีม่วง ถ้าเราเล่นอย่างตัวละครสีม่วงเวลาเราปลดล็อกเนี่ยเราก็จะใช้ตัวละครสีม่วงในการปลดนะครับ ก็จะเล่นง่ายหน่อยเนาะถูกไหมแต่ก็ตัวสีทองมันเก่งกว่าแหละง่ายๆนะครับ
时大气细物，
ก็ต้องค่อยๆสะสมตัวละครมาแล้วก็ปลดล็อกให้ดีนะครับ
此乃君道。
เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ
时大
แล้วก็ต้องให้ความสำคัญก่อนว่า
气细，
เอ้ย เราควรจะปลดล็อกตัวไหนก่อน
此乃君道。
ตัว damage ก่อนดีไหม หรือจะปลดตัว heal ก่อนตัวแท้งก่อนดีไหมอะไรประมาณนี้
谁说女子不如人？让她尝尝本姑娘的厉害。
แล้วก็ต้องมานั่งดูคุณสมบัติของ skill กับ status ของตัวละครเนาะ แล้วก็ลืมพูดไปนะครับ
时大
status ของตัวละครเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันบวก
气细，此乃君。
1.63 บวก 2.36 1.59 2.10 1.70 อย่างเงี้ย พูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่มันอัพ1เลเวลมันจะบวกข้างหลังตามนี้เข้าไป ครับ เราอยากรู้ว่าตัวไหนเก่ง status สูงไม่สูงให้ดูบวกข้างหลังเลยเพื่อนๆอย่าง
谁说女子不如人？
ซุนซั่งเซียงเนี่ยเห็นไหมว่า
让她尝尝本姑娘的厉害。
strength เนี่ยบวกที่ 2.01 เองไม่ได้บวกเยอะเลยถูกป่ะแต่ถ้าเราไปดูอย่างตัวละครโหดๆอย่างพวกนี้ อย่างลิปโป้เนี่ยลิปโป้
吾匹马纵天下，
เห็นไหมครับว่าทุก1 เลเวลเนี่ย
始终
ลิปโป้แทบจะบวก strength 3จุดเลยนะเยอะมากๆเลยนะครับ
无草芥。
แล้วก็อย่างที่ผมบอก
时大
status ในการ
气细物，
จัดสรรเนี่ยถ้าอย่างตัวของซุนกวนเนี่ยเขาเป็น
此乃君道。
INT heal นะครับความแรง heal มาจากค่า INT ผมก็จะอัพ จัดสรรแต้มเนี่ยลง INT ซะมากกว่าเพื่อจะได้ heal แรงๆอะไรประมาณนั้นเราสามารถล้างแต้มได้นะครับ ล้างแต้มได้บางทีก็ล้างแล้วก็ติด cooldown ชั่วโมงนึงอยากล้างต่อก็เสีย20ทองอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเรื่องของอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ skill อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ใส่ได้ตอนเลเวล5อันนี้ใส่ได้ตอนเลเวล20แล้วต้องปลดสล็อตก่อนนะครับสีทองใช้ตัวการ์ดทอง2ใบสีม่วงใช้การ์ดม่วง2ใบนะครับเดี๋ยวเล่นไปแล้วระบบจะสอนเข้าไปเองนะเดี๋ยวจะเข้าใจไม่ยากนะครับแล้วก็ตัวซ้ำผมพูดนิดนึงถ้าเราได้ตัวซ้ำมาเราสามารถอัพดาวได้แต่ไม่อยากให้อัพยิ่งเป็นการ์ดทองเนี่ยผมไม่รีบให้อัพเลยนะเราควรจะ กดย่อยเอา อุปกรณ์ก่อนสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในระบบของอุปกรณ์สมบัติตรงนี้ในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากๆนะครับโอเค
时大
คราวนี้มาดูตรงทางซ้ายบ้างนะครับมันก็อย่างที่บอกอ่ะมันจะมีบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นประเภทไหนเนาะแล้วก็กลวิธีนะตอนนี้ระบบ
气细，此乃君道。
CBT เนี่ยกลวิธียังไม่เปิดกลวิธีน่าจะเป็นพวกไกด์ในการจัดทัพต่างๆนะครับแต่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับชีวประวัติครับชีวประวัติเนี่ยจะบอกในเรื่องของวาสนา วาสนาว่าอย่างซุนกวนเนี่ยถ้าเล่นเราลงกับโลซกกับลีบองในทีมเนี่ยจะได้ INT เพิ่ม8ได้หลบหลีกเพิ่มประมาณ 5% นะตรงนี้มันไม่ได้เขียนบอกแต่ผมเดาว่า 5% เพราะว่าเคยไปอ่านรายงานศึกอยู่นะครับเนี่ยก็จะมีอีกเห็นไหมว่าถ้าลงเล่นกับซุนซั่งเซียงซุนเซ็กอันนี้ซุนเกียนนะเขาแปลผิดนะครับคนนี้คือซุนเกียนเนาะถ้าเราไปเล่นภาษาอังกฤษจะเขียนว่าซุนเจียนนะครับอันนี้คือซุนเซ็กจริงๆนะครับถ้าเราลงเป็นพี่น้องตระกูลซุนก็คือซุนซั่งเซียงซุนเกียงซุนเซ็กซุนกวนเนี่ยเขาจะได้ strength เพิ่ม10แล้วก็ค่า leader เพิ่ม10ค่อนข้างห่วยนะห่วยมากเลยนะสู้3พี่น้องเล่าอย่าเล่าปี่เตียวหุยกวนอูไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้ามาลงกับจิวยี่เจียวเจียวล่ะก็จะบวก INT 10นะครับถ้ามาลงกับจิวท่าย2คนนะก็จะบวก leader 8ถ้ามาลงศึกซิกเพกนี่คือน่าจะเป็นทีมหลักของเขาถ้าเราจะเล่นซุนกวนเนาะมีจิวยี่ซุนกวนโลซกเทียวเผาอุยกายบางทอง ไอ้ถ้าเขามีให้มา6ตัวแบบนี้เราเลือกมา4ตัวลงทัพเดียวกันถ้าลงปุ๊บเนี่ยก็จะเปิดเอฟเฟกต์อย่างแต่นี้ตัวอย่างคือทัพทหารศัตรูที่ติดสถานะแผดเผาแล้วจะสร้างความเสียหายให้กับทัพทหารฝ่ายเราที่มีค่านำทัพสูงที่สุด10 ลบ 10% อ๋อจะพูดอย่างนี้ว่าพูดง่ายว่าศัตรูเนี่ยจะตีเบาลง 10% ครับ ประมาณนั้น ทำให้ทัพทหารศัตรูที่ติดสถานะแผดเผา สูงสุดที่ 10% อารมณ์นั้นกูจริงๆแล้วเนี่ยบางทีแปลไทยมันจะแปลเพี้ยนๆถ้าอยากให้เข้าใจไปลองดูเป็นภาษาอังกฤษเขาอาจจะแปลได้ถูกต้องกว่านะครับอันนี้คือแค่ตัวอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับว่าระบบวาสนาเนาะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี
吾虽不及回报，
วาสนาแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยตรงชีวประวัติเนี่ยเห็นปะ
闻贤赏阴，足之雅曲。
เนี่ยแตกต่างกันไปแล้วก็มานั่งจิ้มดูได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์รูปลักษณ์ก็คือ skin ครับความสวยงามล้วนๆหาอะไรได้ยังไงผมก็ยังไม่ทราบต้องรอเกมมันแจ้งมานะครับประมาณนั้นหรือมีขายก็ไม่รู้เนาะต่อมาคืนสถานะคือสถานะคือเมื่อเราได้ตัวละครพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราสามารถกดคืนสถานะก็คือยอมเสียตัวละครนี้แล้วก็เอาอุปกรณ์ของเขามาใช้ได้นะครับแต่เกมนี้ข้อดีมันคือเมื่อเรากดคืนสถานะปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดคืนสถานะหวนกลับอีกทีหนึ่งได้สมมุติว่าซุนกวนเนี่ยผมย่อยซุนกวนมาเป็นกระบี่วิชูม่วงแล้วเนี่ยคืนกลับมาเป็นกระบี่วิชูม่วงปุ๊บผมสามารถเอากระบี่วิชูม่วงเนี่ยคืนกลับมาเป็นซุนกวนได้โดยการจ่ายทองแค่นั้นเลยไม่ได้จ่ายทองเยอะด้วยซึ่งระบบอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวให้ผมไปพูดในเรื่องของอุปกรณ์นะครับต่อมาก็เป็น reset เนี่ยก็คือการ reset ตัวละครครับเราสามารถ reset ปุ๊บเนี่ยมันก็จะคืนค่า skill มาตัวละครทองที่เราอัพไปตอนปลดเลเวล20เนาะแล้วก็ถอนพวกนี้ออกมาให้เราแค่นั้นเองครับ จ่าย300ทองประมาณนั้นเป็นการ reset ขุนพลปกติแต่ว่าไม่ได้ reset level นะสังเกตว่าเลเวลมันไม่ได้ reset นะครับก็เลเวลยังคงเหมือนเดิมเนาะซึ่งเกมเนี่ยมันจะมีระบบโอนถ่าย EXP อยู่ก็คือตรง มันจะมีระบบนี่ครับอันนี้คือฝึกฝนเนาะเดี๋ยวนะมันจะมีระบบโอนถ่าย EXP ก็คือตรงนี้ ถูกแล้วผมลืม ตรงนี้ครับ
识大体，
แปลง
弃细务，
ถ้าเรากดแปลงตรงนี้เนี่ยเราสามารถโอนถ่าย
此乃君道。
EXP ได้มันน่าจะมีให้ดูอยู่กดแปลง
雄踞益州，
นี่ ทุกๆ7วันสามารถดำเนินการแปลงค่า
进取天下。
EXP ได้1ตัว แบบนี้ครับอย่างนี้เลเวลมันไม่เปลี่ยนเพราะว่าเลเวลมันเท่ากันถูกป่ะเลเวล11แบบนี้ครับ คือลด EXP ตัวนี้ เหมือนสลับอะ อารมณ์สลับกันอะ เดี๋ยวหาตัวเลเวล1เห็นไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้ใส่มาปุ๊บเลเวล12นะมันไม่ได้ change level นะมันเป็นการ change EXP ครับ ทุกๆ7วันทำได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค
识大体，
ก็จะหมดแล้วนะในของหน้าต่างนี้
弃细，
มีแค่นี้เลยเพื่อนๆ
此乃君道。
คราวนี้เราจะมาลองสับเปลี่ยนคลาสทหารให้ดูกันนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมพูดโดยรวมน่าจะครบครันแล้วเราสามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนได้แบบนี้นะครับเนี่ยกดแชร์มาให้เพื่อนดูได้เนี่ยตัวละครเราใส่อะไรบ้างอัพอะไรบ้างเห็นปะเปลี่ยนคลาสทหารอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับทำได้หมดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนคลาสทหารกันเพราะว่าเลเวล30 แล้วพอตัวละครเราเลเวล 30เนี่ยเราจะสามารถสับเปลี่ยนประเภททหารได้นะครับแต่ว่ามันจะในอนาคตผมเดาว่าน่าจะมีประเภททหารพิเศษโผล่ขึ้นมาอีกตรงนี้มันจะเป็นทหารตามคลาสของเขานะครับจากธนูก็ยังเป็นคงเป็นคลาสธนูอยู่แต่ว่าเอฟเฟกจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างหน้าไม้อย่างเงี้ยเขาจะเพิ่มตรงนี้2บรรทัดนี้ขึ้นมาก็คือธนูแกร่งนะครับระหว่างการต่อสู้ความเสียหาย
识大体，弃细，此乃君道。
strength ที่สร้างเพิกเฉย 10% การนำทัพของเป้าหมายค่า leader หรือค่านำทัพจะเป็นพลังป้องกัน strength ถูกไหมครับอันเนี้ยเขาจะไม่สนใจ 10% นะครับแล้วก็มีซุ่มยิงเมื่อเริ่มต่อสู้ critical บวก 3% อัตราแม่นยำบวก 3% ต่อเนื่อง 30 วินาทีของผมเนี่ยซุนกวนไม่เหมาะกับตัวนี้เพราะว่าซุนกวนผมเป็น sup INT เป็น sup heal เนาะก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับคราวนี้เรามาดูพัดครับพัดบอกว่า เสนอแผนขณะต่อสู้โบนัสความเสียหาย INT บวก 6% ลดความเสียหาย INT 6% ก็คือเราจะสร้างความเสียหาย INT 6% แรงขึ้นและเราจะโดน INT เบาลง 6% ครับแล้วก็วางแผนขณะต่อสู้นำทัพของตนเองบวก 15 จุดแล้วก็ INT บวก 15 จุดอันนี้ดีครับเราต้องเปลี่ยนอันนี้ครับเมื่อเรากดปลดล็อกปุ๊บเขาจะบอกว่าใช้ขุนพลเกรดสีส้ม2ใบหรือขุนพลเกรดสีม่วง10ใบเห็นไหมครับว่าตัวละครที่เราเปิดได้มาอย่างสีม่วงที่เพื่อนๆหลายคนบอกว่าผมมีตัวสีม่วงเหลือเยอะมากเลยครับคือถ้าเราเอาตัวสีม่วงไปทำ skill หมดแล้วแล้วตัวมันเหลือให้เก็บไว้เพราะว่าเราต้องใช้ในเรื่องของการเล่นคดีความนะครับก็คือเล่นคดีความตรงนี้นี่ที่เราต้องส่งทหารไปเล่นคดีความแล้วก็ ในเรื่องของ มาปลดล็อกตรงนี้แหละครับเนี่ยครับ มาปลดล็อกตรงนี้แหละอันนี้เดี๋ยวผมเส้นไหวก่อนปึ๊บ ก็มาปลดล็อกขุนพลตรงนี้แหละครับ
识大体，
มา
弃细物，
ผมถ้าเราไม่มีตัวสีม่วงเนี่ยเราจะต้องจ่ายตัวสีทอง2ใบซึ่งไม่คุ้มแน่นอนนะครับแน่นอนแล้วผมมีตัวสีม่วงพรึบเลยเห็นปะซึ่งผมเนี่ยทำ
此乃君。
skill ไปหมดแล้วด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะเอาพวกนี้ใส่เข้าไปถูกปะครับ เดี๋ยวผมลองดูปั๊บผมเอาใครใส่เข้าไปได้บ้างผมมีลิเตียน12ตัวหนึ่งผมไม่ได้เล่นลิเตียนอยู่แล้วผมจะเอาลิเตียนใส่เข้าไปเลยนี่ ปั๊บเพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครม่วงเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้ในการวิจัยอุปกรณ์ปกติแล้วเกมอื่นๆเนี่ยเขาจะ พอย่อยตัวละครออกมาเป็น skill ใช่ไหมเราต้องไปวิจัย skill โดยใช้ตัวละครม่วงไปวิจัยถูกปะแต่เกมนี้ไม่ต้องจ้อยขุนพลปุ๊บได้อุปกรณ์ใช้งานได้เลยทันทีครับมันดีตรงนี้นั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอา พวกนี้ใส่เข้าไปนะครับเหมือนม้าใต้เนี่ยผมจะมี ม้าใต้เนี่ยผมอ๋อไม่ผมไม่ได้ใช้ม้าใต้เนาะอันนี้ผมขาด4ใบถูกไหมผมก็จะใส่ไปอ่ะ อันนี้ละกันปึ๊บ ผมจะเก็บไว้บางตัวนะครับเพราะว่า มันต้องไว้เล่นคดีความแหม อ่ะแบบนี้ขาตัวหนึ่งอ่ะเตียวเจียวใส่เข้าไปแล้วกันปึ๊บเสร็จปั๊บกดปลดล็อกปึ๊บ เขาจะบอกว่าในบรรดาขุนพลที่หากมีขุนพลที่ไม่ใช่สถานะเริ่มต้นอย่าไปสนใจเยอะกดเลย ปั๊บนี่ครับพอเราปลดล็อกไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดสับเปลี่ยนได้เสียค่ากลอุบาย500หรือแต้ม skill นั่นเอง ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับพอเราเปลี่ยนแล้วจริงๆเราสามารถจะมาเรียนรู้วิธีต่อสู้ได้นะครับเราสามารถเลือกเรียนรู้วิธีต่อสู้ได้แต่ว่าวิธีต่อสู้เนี่ยจะปลดล็อกตอนขุนพลเลเวล40มันก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นไปอีกนะครับแต่วิธีต่อสู้เนี่ยจะเหมือนกันทั้ง2คลาสก็คือถ้าหน้าไม้กับนักวางแผนเนี่ยก็จะเหมือนกันบัญชาตามประสงค์เพื่อนร่วมศึกสามัคคีแม่นเหมือนเสมือนจัดวางเห็นป่ะ มีเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเอ๊ะเหมือนจะไม่เหมือนนะไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนเพื่อนๆไม่เหมือนเพื่อนๆต้องสังเกตนะตอนแรกผมนึกว่าเหมือนกันนะไม่เหมือนนะ บัญชาตามประสงค์เพื่อนร่วมศึกสามัคคีไอธนูพิรุณลับทิ้งธนูลังมีดแม่นเสมือนจับวาง แล้วก็มาดูอันนี้สิ บัญชาตามประสงค์เพื่อนร่วมศึกสามัคคีไอธนูพิรุณลับทิ้งธนูลังมีดแต่เป็นวางกลยุทธ์แทนเห็นปะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันต้องมาลองสังเกตดูนะครับซึ่งความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเห็นไหมว่าเมื่อเริ่มต่อสู้18วินาทีแรกบวกโบนัสความเสียหายยิวแรงขึ้นเนี่ยความเสียหายต่อพลหอกโดนเบาลงอินบวกอะไรประมาณนี้ต้องมานั่งอ่านเกมนี้ผมพูดเลยนะ ไม่อ่านเล่นไม่ได้ครับ ผมกล้าพูดเลยไม่อ่านเล่นไม่ได้เพราะรายละเอียดเกมนี้เยอะมากโดยเฉพาะ skill
识大体，
เพื่อนๆว่า skill ซุนกวนเยอะแล้วใช่ไหม
弃细，此乃君道。
เดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ขงเบ้ง
识大体，
มา
弃细物，
skill ขงเบ้งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย
此乃君道。
吾虽不及魁阔，闻贤赏，音，足之雅曲。
skill ขงเบ้ง มีตรงนี้ไหมไม่มีอ่ะบางทองน่าจะมีขงเบ้ง
吾有上中下，非淡泊无以明志，
นี่ skill ขงเบ้ง ที่เลเวลเต็ม
非宁静
อ่ะเนี่ยเพื่อนๆนั่งอ่าน
无以致远。
<laughs> เยอะมาก เยอะ มากยาวเป็นพืชถ้าดูตรงนี้เนี่ยจะยาวเป็นพืชเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถ้าไม่อ่านไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้พูดจากใจเลยนะ รายละเอียดขุนพลก็ประมาณนี้เพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยว
谁说女子不如男？
ตัวของซุนซั่งเซียงผมก็จะเลเวล30แล้วก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันอย่างของซุนซั่งเซียงเนี่ยเห็นไหมว่าเขาไม่มีนักวางแผนเขามีหน้าไม้ใช่ไหมครับแล้วก็มีนักซุ่มยิงซึ่งถ้าหน้าไม้เนี่ยก็โอเคนะครับระวังต่อสู้เนี่ยความเสียหาย
让他尝尝本姑娘的厉害。
strength ที่สร้างขึ้นจะเพิกเฉย leader เนาะแล้วก็บวกคีบวกแม่นยำ30วิแต่ว่าถ้านักซุ่มยิมเนี่ย น่าจะดีกว่าหรือเปล่าขณะต่อสู้ยิ่งระยะทางไกลความเสียหายจะยิ่งสูงขึ้น โบนัสความเสียหายสูงสุด 10% เนี่ยถ้าธนูมันยิงไกลอยู่แล้วไงเพื่อนๆขณะต่อสู้เมื่อกำลังทหารเราสูงกว่า 75% โบนัสความเสียหาย 15% เห็นไหมครับว่านักซุ่มยิงเนี่ยดีกว่าเพราะมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายได้สูงถึง 25% เลยนะครับเนี่ยผมก็ต้องเอาซุนซั่งเซียงเนี่ยเปลี่ยนเป็นคลาสนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ย เข้าสู่โหมดกลางคืนแล้วถ้าผมจะส่งทัพออกไปสู้สมมติถ้าผมจะส่งทัพออกไปตีแบบนี้ผมต้องจ่าย40เหนื่อย เห็นไหม40กำลัง40ออกศึกเลยนะครับ ก็ต้องนอนครับรอมันเจน <laughs> ประมาณนี้ โอเค อ่ะก็ระบบเกี่ยวกับขุนพลก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถ
执大气细，此乃君道。
กดดูขุนพลได้ทุกตัวเลยนะครับเนี่ยกดดูได้เลยในนี้จะไม่มีขงเบ้งนะถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นปะ ในนี้จะไม่มีขงเบ้งอ่ะในหน้ารายชื่อนายพลเนี่ยจะไม่มีขงเบ้งแต่จะมีตัวละครที่เราได้รับมานะครับถ้าเราอยากดูขงเบ้งทำไงก็อย่างที่ผมทำเมื่อกี้กดที่จิวยี่
吾虽不及魁
กดที่ตัวละครที่คิดว่ามันจะสัมพันธ์กันอย่างจูโล่งก็ได้อะ จูโล่ง อยู่ไสล่ะนี่ กวนหินเห็นนะ นี่กดที่จูโล่งก็ได้แล้วกดที่
吾乃常山赵子龙。
ชีวประวัติครับแล้วกดที่เลื่อนมาจูกัดเหลียงเนี่ยมันก็จะเห็น
非淡泊无以明志，
เราก็ค่อยมานั่งดูครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อยู่
非宁静无以致远。
ในระบบเกมแต่เราสามารถมาดูได้ อย่างม้าเฉียวเนี่ยในระบบเกมเนี่ยมีแต่ม้าเฉียวฮั่น เนาะยังเป็นม้าเฉียวช่วงฮั่นอยู่แต่ถ้าเราดูในชีวประวัติเนี่ยมีใน
之仇必报。我金马超
นี่แล้วนี่ม้าเฉียว S2 เห็นปะมันไม่ได้อยู่
非浪得虚名。
S1 ประมาณนี้นะครับหรือเราจะสามารถเข้ามาดูให้ครบอยู่ตรงในระบบ ตรงนี้ก็ได้ครับ วรรณกรรมนี้มั้งใต้ล่าเนี่ยระบบใต้ล่าเดี๋ยวนะ มันจะมีให้ดูอยู่นะครับ ต้องลองหาดู ผมจำไม่ได้แล้วจริงๆขออภัยด้วยเพื่อนๆ นี่อยู่ตรงหน้าคำนวณแบบนี้นะครับเนี่ยเราสามารถมาดูได้เห็นปะตัวละคร S2 เนี่ยไอ้มานั่งจิ้มดูได้ มันมีบอกล่วงหน้านิดนึงอยู่แล้วเราแค่มาลองดูนะครับก็ถ้าสงสัยอะไรเพื่อนๆก็ลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ถ้าผมลืมพูดตรงส่วนไหนของเกี่ยวกับขุนพล
持道体，气细物，
แจ้งได้เลย
此乃君。
นะครับแจ้งได้เลยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะมาทำในเรื่องของ skill เรื่องของคำว่าอุปกรณ์สมบัติตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากๆเพื่อนๆกดตรงหนังสือภาพนี่ครับ พรึบ พรึบอย่างสีม่วงเนี่ยผมขาดอยู่ไม่กี่อันเห็นปะสีฟ้าสีเขียวเนี่ยครบแล้ว เดี๋ยวผมจะไปสอนถึง trick การหาสมบัติอีกทีหนึ่งในคลิปหน้า EP 4 นะครับสำหรับ EP 3 ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าผิดพลาดในขออภัยด้วยถ้า
持道，气细物，
อยากรู้อะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับตรงนี้ผมน่าจะพูดครบแล้วนะสำคัญนะครับสุดท้ายได้ตัวอะไรมาข้อแรกเอาไปทำสมบัติก่อนถ้าเป็นตัวสีฟ้าสีเขียวสีม่วงนะครับทำสมบัติก่อนเสมอ
此乃君。
ข้อที่2ได้ตัวซ้ำมาเก็บไว้ถ้าเราทำสมบัติหมดแล้วให้เราเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เป็นทรัพยากรในการปลดล็อกต่างๆเยอะมากนะครับ ข้อที่3ตัวละครสีส้มสีทองเนี่ยถ้าได้มาคิดให้ดีก่อนที่จะเอาไปเปิดปลดล็อก เอาไปเล่นนะครับนู่นนี่นั่นวางแผนให้ดีก่อนอ่าน skill ให้แตกฉานก่อนแล้วคิดให้ดีๆก่อนจะเล่นนะครับถ้าสงสัยอะไรกดเข้าร่วมกลุ่มใต้ description และมาโพสต์ถามผมได้นะเป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับเพื่อเป็นไกด์ให้ผู้เล่นช่วยๆกันนะครับผมโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า CBT จบปุ๊บ Open เปิดปั๊บเล่นแน่นอนเกมนี้ไว้เจอกันติดตามกันได้เลยนะครับใครอยากเล่นด้วยกันก็รอดูกันได้นะครับโอเคไว้เจอกันครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ